Mash it up, I step in the dance. Give me the thing I make me light it up.
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมนัสซาไทยแลนด์ทีวีนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นไมคราฟ Bedwar โอ้ย เอส ดับเบิลยู ฟรีดีกว่า ไอ บี ดับเบิลยู ฟรี น่าจะโหนกน่าจะโหนกสอดยอสอดยอด เราไปชมกันเลยนะ <coughs> วอร์มเสียงวอร์มเสียงเทส สีอะไรดีวะ สีอะไรดี สีแดงก็ชอบสีเขียวก็ชอบ อืมติ๊กกระตอกติ๊กกระตอก โอ้ สีเขียวเยอะเนาะ สีแดงกว่าเรา โอ้ย ไปตกให้ตายไปเลยให้ตายไปเลยให้ตายไปเลย อืม ความกระตุกบ้างหน่อย นี่ใครวะเนี่ย ใครที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม ไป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 อ้าวนายฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลมึงไม่ได้บ้าอย่างนั้นไอ้เฟยไอ้เฟยหัวตัวไอ้เฟยหัวเฟย โอ้ยเจ๋งเจ๋ง โอ้ยโอ้ยนี่ ใครวะ skin ประยุทธ์จันทร์อังคารด้วย ใคร skin ประยุทธ์จันทร์อังคารนี่ไง ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์ ลุงตู่เอ้ยโหใส่เครื่องแบบมาพร้อม ผมผมยอมรับแล้วผมก็โดนจับอ่ามาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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  map โหลด map โหลด โอ้โหกระตุกมากท่านผู้ชม อ่าเรานั่งไว้นี่หว่า เอ็น ยู จี อยู่สีอะไร ต้องถือบอกก่อนนะ มาวางก่อน นายเราบอกให้นายออกมาก่อนจะได้บ้าง นั่นฟังเออเออเออ เออเอาง่ายๆหน่อย อืมง่ายกว่าเดิมอีก อืมมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่อะไรแม่ จี จี เอ็ม ต่อถึงไหนแล้วโอ้ โหทีมสีเขียว ไวจัง เอ๊ยยังไม่ไปดีกว่า กลับกลับกลับ แหลกก็แหลก ซื้อยศโดเนทได้ที่ โอ้ หีบด้วยจริงปะเนี่ย ไม่มีอะไร เล่น วางวาง มาแล้ว โอ้ยกระตุกมากท่านผู้ชม เล่นนี้คงไม่ได้แล้ว โอ้โห ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า ซื้อ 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 แล้วก็ซื้อ ใส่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  เรียบร้อย ก็ทุบเพื่อ ทุบเพื่อ ทุบเพื่อ โอ้โหแย่งเราอีก แล้วก็แหลกหัวร้อน ทำของว่างยามว่างก่อนดีกว่า แปดอันละ ได้สักสิบอันก็ยังดี โอ้โหแหลกแหลก เครื่องก็กระโหลก เซ็ง โอ้โห เล่นแบบนี้ไม่รู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากจะเล่นเลย หาแล้ว อ้าว เตียงสีเขียวพังแล้ว ฉันก็เข้าใจ ที่เปลี่ยนผันสักเท่าไร ฉันก็ยังแต่ไปอย่าลืมรักที่เคย เธอได้เก็บฉันไว้ที่ความ ที่ ยจดจำ จะติดโลก โอ้โอ้โอ้ ทีมเลยพังแล้วมั้งเนี่ย นี่ดีกว่าไปหลอย สีฟ้าดีกว่า ไปลอยสีฟ้าดีกว่า มาซบอายิโนโมโตะ มีเสียงรถผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ ตอนนี้ผมอัดอัดอยู่นอกบ้านต้องเข้าใจ ตอนนี้เรามาเล่นเบสบอลเอสเบสบอลเพื่อให้ชนะ เพื่อให้ชนะ แต่เราไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าชนะหรือเปล่า ชนะหรือเปล่าอ้าว ชนะหรือเปล่า ชนะหรือเปล่า เก็บสักสี่อันไหมเด็ก เด็กสักสี่อัน ไปหลอยสีน้ำเงินดีกว่า อ่าได้ละ อ่าส่งให้แล้ว อืมอยู่ไหนวะ เอาอยู่ตรงกลางเลย เอิ่ม ที่ขุด ขุดนี่อ่า โอ้ย อืม โอ้กระตุกมากท่านผู้ชมผมเหลืออดแล้ว โอ้ย ต้องแอบไปลอย โอ้ยแหลก เราต้องแอบหลอยไปทางนั้น ไปดีกว่า ไป โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ไปเรื่อยเรื่อยวางไปเรื่อยเรื่อยวางไปเรื่อยเรื่อยเราจะไปตีเตียงเราจะไปตีเตียงแล้วเราก็ชนะเราก็จะชนะเราเราก็จะชนะชนะชนะ ชนะชนะชนะอ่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 ะ ยอมเสี่ยงด้วยชีวิต ไปร้อยประมัน เตียงมันอยู่ข้างบนใช่ไหมวะ ไม่แน่ใจ อ่าไป ไป โอ้ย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  โอ้ยบักบักบัก โอ้ติดบักอีก โอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยบัดซบเอ้ย โอ้ยท่านผู้ชม โอ้บูพังแล้ว โอ้ย หัวร้อนพ่อมตายสิ หายบักแล้วนะ โอ้ย โอ้ยพ่อมตาย หัวร้อน โอ้ย แม่ แม่ แม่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 โอ้ย แม่ โอ้ยหัวร้อนกับการติดบั๊กจบไม่ได้ช่วยอะไรทีม อืม โอ้ยหัวร้อน เจอแบบนี้ก็หัวร้อนอ่ะ เพื่อนเขายิงแหลกๆอยู่ยังจะมาติดบั๊กอะไรวะ ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยครับ
มีผลที่จบ ในรอบแรกของกลุ่มสี่ กลุ่มสี่ไหลร้อนไปชมกันนะครับ กลุ่ม จี ก็มี วันนี้มี
มีคนผู้สนับสนุน
ถล่มกันเจ็ดประตูเป็นเลบานอนชนะเมียนมา
โอ้ย
เจ็ดศูนย์เลยนะครับ
โอ้ย
เข้ารอบ ก็จะไปเจอกับอิหร่านครับในรอบ
ตุ๊บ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 ไปหน่อยตุ๊บไปหน่อยตุ๊บ
เจอ เจอกับทางด้านกาตาร์
เย้ ชนะ โดยไม่ได้ช่วยทีมอะไรเลยหัวร้อน โอ้ย การเล่นแบบนี้เป็นอะไรที่หัวร้อนมากครับท่านผู้ชม เล่นแล้วไม่อยากจะเล่นเลยเล่นแบบนี้ให้ตายเถอะ ได้แล้วเนี่ยชื่ออะไรปะครับแค่โอ้มีเสียงรบกวนมีเสียงรบกวน โอ้ยกว่าจะจบได้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืม subscribe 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 subscribe.